โอเค เรามาครับรถด่วนเลขที่ห้าหนึ่ง จากนาฬิกากรุงเทพอภิวัฒน์ไปสถานีเชียงใหม่ครับมา จะสุดท้ายแล้วนะครับมาขบวนนี้นะครับ ลำรถห้าหนึ่งนี้มามาไปแล้วไปจอดที่ก็ สะพานหิน พิจิตร พิษณุโลก หนอง หนองพิสัย อุตรดิตถ์ เสียอาจเด่นชัย บ้านปิ่นแม่มอ นครลำปาง ขุนตาล อำเภอแม่เชียงใหม่ครับมา ตั้งแต่คิดว่าไม่เล่น อืม ห้าสองสามสอง แล้วรอจีอา แล้วรอจีอาเพิ่มมาด้วยนะครับมา